สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับนะมื้อนี้มามาแจ้งการโอนเงินนะครับนะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะอันดับแรกเลยนะครับมานะโอนครั้งที่หนึ่งนะครับมาแล้วแผนการโอนนะครับนะ มาเรียบร้อยอยู่ในมือนะครับนะแผนการโอนครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเริ่มเลย โอนครั้งที่หนึ่งภาคเหนือเชียงใหม่น่านแพร่นะครับนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับนะอุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีเยอะที่สุดคือเชียงใหม่กับอุบลราชธานีนะครับชาวนาเยอะที่สุดนะครับภาคเหนือเชียงใหม่น่านแพร่ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีนะครับอุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีครับตามนี้นะครับ สิบล้านแปดแสนกว่ารายนะครับนะ ได้แน่นอนโอนให้นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ครั้งแรกจะโอนทั้งหมดห้าครั้งนะครับนะตามต่อในคลิปหน้านะครับอีกจังหวัดที่เหลือครับ